สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องแสงนะครับแสงนี่สำคัญขนาดไหนนะฮะสำหรับบอนสี3ต้นเนี่ยคือฮกหลงนะฮะผมปลูกพร้อมกัน นี่คือต้น ฮกหลงที่ผมเอาไว้ในแดด 20% นะฮะก็คือจะออกใบสีเขียวเลยนะครับผมก็เลยเอา2ต้นเนี่ยมาทดสอบดูผมเริ่มทดสอบวันที่27กันยานะครับผม เมื่อก่อนใบเขาจะสีเขียวเหมือนกันแต่คราวนี้พอผมเอามาใส่แดด 100% ปัญหาก็คือ ใบจะไหม้นะครับก็เนื่องจากอาจจะมีน้ำค้างหรือว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาติดที่ใบแล้วคราวนี้พอแดดส่องมากๆเนี่ยก็จะทำให้ ใบมันร้อนน้ำมันร้อนนะฮะแล้วก็ทำให้ใบไหม้แต่ว่า ไม่ต้องตกใจนะครับผมพอใบที่เขาขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะ ใบที่เขาขึ้นมาใหม่ส่วนใบที่กำลังจะ หมดสภาพเนี่ยนะครับผมก็ จะเหี่ยวไปแต่ว่าใบที่ขึ้นมาใหม่นี้ก็คือเขาจะกัดสีเริ่มกัดสีมาสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตัวอันนี้เพิ่งขึ้นมานะครับผมเล็กๆนี้ขึ้นมาแต่ว่าพวกนี้คือถ้าเกิดอยู่ในร่มเนี่ยจะสีเขียวเลย บางเพื่อนบางคนเพื่อนสมาชิกบางคนเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฮกหลงบ้านเราบอนสีบ้านเราเนี่ยทำไมไม่เหมือนของคนอื่นเลยของคนอื่นสีสวยของคนอื่นสีนั่นสีนี่นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำให้บอนสีต่างกันไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแดดหรือว่า น้ำดินอะไรเนี่ยฮะมีส่วนหมดเลยนะครับมึงจะมาร้องทำไมเนี่ย นะฮะ อันนี้ผมก็จะไว้ตากแดดเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตากแดด ลองดูสักประมาณ อีกเดือนหนึ่งดูนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า มันจะเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือสีออกมาสวยแน่นอนรับประกันเลยฮะ แดดให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้อยู่ในร่มสีเขียวปิดเลย <laughs> ทั้งที่3ต้นนี้เป็นพี่น้องกันนะครับผมซื้อมาปลูกพร้อมกันเลยเนี่ย3ต้นนี้นะครับ